อาลุงขอคุยนิดหนึ่ง,งคือลุงเจอหลายครั้งแล้วเมื่อวานนี้ลุงก็เจอวันนี้ลุงเจออีกของและแ่เนี่ยกรณีอย่างเนี้หนูมาดูตามลุงได้ไหมเนี่ยอย่างครับเนี่ยลงไว้ในราคาห้าสิบบาทแต่ทําไมาเวลาลุงมาคิดเงินมันเป็นห้าสิบหกบาทผมถามว่าแต่ลุงไม่โทษหนูนะแต่ถ้าเกิดหนูตอบได้ให้ตอบถ้าตอบไม่ได้ลุงขอคุยกับผู้จัดการนี่ พ่อหุงซี้ลุงจะจดไปตลอดแล้วหนูมาดูนี่เสน้นอ่ะเนี่ยยาค่ายุงเนี่ยเส้นได้เนี่ยลงราคาไว้หกสิบหกไอหกสิบเก้าแต่เวลาลงไปชิ้เงินเป็นเก้าสิบเก้าเซเว่นเชียร์ให้เชียร์ด้วยเชียร์ของให้ตรงราคาด้วยแล้วแล้วติดป้ายราคาไว้ก็ตั้งของให้ตรงช่องด้วยลุงก็เห็นว่ามันถูกลุงก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาอันนี้เราไม่ประจานกันเราไม่ฆ่ากันอันนี้ เชียร์ให้ถูกต้องเพราะว่าบางคนไม่รู้เรื่องหรอกองเซเว่นไกลขายนะครับลมลมคมเลือนลุงจะไม่พูดนะว่าเซเว่นสาขาไหนแล้วเซเว่นที่ไหนแต่ทุกคนต้องรู้เพราะฉะนั้นคือสาระจัดอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวเนี้วิธีวิธีการมันเยอะเนี่ยลมงเถือเหลืองเนี่ยลงราคาไว้ห้าสิบแต่พอลุงไปชิดเงินมันเป็นห้าสิบหกลุงถามว่ามันเป็นไว้ได้ได้ยังไง แล้วลุงเจอหลายครั้งแล้วนะเมื่อวานนี้ลุงเจอเดี๋ยวที่ลุงไม่พูดเพราะลุงต้องรีบทำงานของลงราคาห้าสิบพอมาเช็คเงินห้าสิบหกทุกอย่างผิดราคาหมดเลยติดราคาให้ตรงกับตอนมาเช็คบินด้วยเซเว่นแก้ไขด้วยโอเคแก้ไขนะโอเคครับเพราะฉนั้นคือตัวเนี้หนุ่มพี่ครับ,บให้ลุงไว้ว่าทำไมของมันถึงไม่ตรงราคาแล้วห้มีเปลี่ยนป้ายใหม่ด้วย เพราะงั้นพวกน้องเด็กมึงเนี่ยซื้อของเขาไม่รู้หรอกเขาเห็นว่าถูกก็หยิบเอาหยิบเอาออน,นี่ก็นี่กระปุกตรงนี้ะคะน้มัยี่บาทเป็นไรอ่าทั้งทุกหลายอย่างเลยผ้าอนงาองผ้านามัยอ่ะโอเคหนูแก้ไขนะลูกห,ลหนูผู้จัดก,การครับ<ช>หนูเป็นผู้หนูเป็นผู้จัดก,การใช่ไหมครับไม่ครับผมเลยนะบผมว่าห้าวดหนหนูไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหมโอเคหนูเป็นพนัากงานลุงลุงลุงไม่ว<ม>่หาหรอกแต่จริงๆริงนะหนูแก้ไขก็ ลุงขอความบอกผู้จัดการด้วยผู้จัดการสาขาเนี่ยหลายครั้งนะอย่ารั้งต่อไปลุงก็ซื้อล้วเจออีกลุงไม่ยอมนะโอเคครับงัดจบแค่นี้